มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินหากต้องปิดเมืองในสภาพเช่นนี้ เศรษฐกิจจะเสียหายมากกว่า 1.1 ล้านล้านบาทเท่ากับ1 ใน 3 ของงบประมาณประเทศ ถือเป็นความล้มเหลวการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์โควิดของรัฐบาลนำโดยลุงตู่นายกรัฐมนตรีหนักกว่านั้นหมอมนูญชื่อดังค่ายวิชัยยุทธยิงหมัดตรงรัฐบาลต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ประชาชนให้ครบ 50 ล้านคนโดยเร็วที่สุดไม่งั้นจะมีคนติดเชื้อโควิดครึ่งประเทศประมาณ 35 ล้านคนตายกว่า 30,000 คนในขณะที่วัคซีนถือเป็นคำตอบสุดท้ายก็ยังมีน้อยที่มียังขาดประสิทธิภาพที่เอาชนะกับสายพันธุ์เดลต้าที่วันนี้ขยายครอบคลุมไปทั่วประเทศกว่า 90% แทนที่ลุงตู่ในฐานะผอ.สบค.ผู้กุมอำนาจคนเดียวเบ็ดเสร็จจะหาทางลดความผิดพลาดการบริหารมาตั้งแต่แรกด้วยการเร่งจัดหาวัคซีนยาเครื่องมือแพทย์เพื่อหยุดการติดเชื้อการตายที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกวันตรงข้ามกับรัฐบาลหวังปัดความรับผิดชอบด้วยการจะให้กระทรวงสาธารณสุขออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้ตัวเองหากมีประชาชนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการของรัฐบาลที่ไม่ได้ผลทำให้คนตกงานธุรกิจเสียหายจนหมดเนื้อหมดตัวครอบครัวต้องสูญเสียกับคนที่รักต้องตายไปต่อหน้าต่อตามาฟ้องร้องต่อศาลเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมในภายหลังล่าสุดมีการนำกฎหมายฉบับนี้เข้าครม.ไปแล้วเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะคุ้มครองเฉพาะหมอบุคลากรด่านหน้าอย่างเดียวหรือมีการหมกเม็ดให้มีผลนิรโทษกรรมต่อผู้คุมนโยบายหรือไม่ต้องเฝ้าจับตาขอเตือนสติลุงตู่ต้องยกเลิกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบสุดซอยเพราะหนีไม่พ้นที่จะถูกมองว่าออกมาคุ้มครองฝ่ายการเมืองผู้บริหารระดับสูงรวมไปถึงลุงตู่เท่ากับประชาชนต้องตายฟรีเพราะเกิดจากการบริหารผิดพลาดซ้ำซากแล้วยังหาทางเอาตัวรอดครับ ชัดเลยสิงห์เชิงดอย